สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็พ่อกับซ่องแม่น้องวายุคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เฮาพี่น้องเบิ่งจากบรรยากาศ
ป้าแดดอีหลีมื้อนี้เนาะเนาะมื้อนี้เราก็สิพู้นแหละเนาะสิย่างไปภูตัวผู้อีแล้ว
ไปเฮ็ดหยัง
เฮาสิไปยามมันมีเรื่องแห้วไก่ป่าพี่น้องไปดักไว้มื้อวานนี้เนาะ
ไปผู้เดียวก็ฮ้อนแดดพี่น้องเนาะ
โอ้ย
มื้อนี้ก็ไม่ได้ปลาไหลพี่น้องเนาะเอ่อ เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องเนาะป้าลุงน้าอาเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหลายเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาถามว่าเฮ็ดงานเปิ้นเนาะพี่น้องเนาะก็สิมาตอบคำถามเพิ่นเนาะเฮาไม่ได้ไปเฮ็ดงานลูกหลาดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานแบบธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละพี่น้องสถานการณ์ก็อยู่บ้านนอกบ้านนอกนี่แหละ
อยู่กับ
มีเสียงนกเสียงจักจั่นเสียงปิละฮ้องคือกันกับบ้านเฮาเป๊ะเลยพี่น้อง
บรรยากาศไม่ต่างกันเลยเนาะ
แม่นเพียงแต่ว่าแตกต่างแต่ว่าได้ผูได้เขา
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กรุงเทพนะเนาะพี่น้องอยู่บ้านนอกบ้านนาคือเก่า
เฮาไม่ได้ฮอดกรุงเทพแล้วเขาก็ครึ่งกรุงเทพบรรยากาศก็ร้อนคือบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ยอบอ้าวบรรยากาศร้อนนี่ก็เฮาเลิกงานแล้วพี่น้องเลิกงานเรียบร้อยพี่น้องจะสบบอกอะไรอยู่บ่พี่น้องแม่น้องวายุมารีดนมพี่น้องรีดนมโง่นี่แหละพี่น้องโง่แต่ว่าอันนี้เป็นโง่น้อยเนาะนี่เป็นโง่อันนี้รีด
เลี้ยงโง่ไปนำพี่น้องให้มันว่ากันเลี้ยงโง่นี่พี่น้องโง่อันนี้มันสิต่างจากโง่บ้านเราเนาะ
แม่อ่าอันนี้เป็นมีแมนโงรีดนะพี่น้องอันนี้น้องโง่น้อยโงรีดมันซื้ออยู่ขอใหญ่เนาะมาแรกๆพี่น้องเอ้ยย่านย่านย้อนเพ้อนี่คือเห็นโง่ลงโง่บ้านเฮามาได้แต่เนาะน้อยๆอันนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮาไปแล้วมันมันบังเขาหมดเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆนมก็ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมาแรกๆแบบเว้ยจนคิดแล้วพี่น้องเอ้ยมันไม่จะเตะบ่แต่ปัจจุเฮาอยู่ไปก็เฮาชินนะพี่น้องเนาะเฮาชินกับมันก็พอเอ็ดอยู่แต่ว่ามาแรกๆนี่ห่วยตื่นโง่ตื่นย้อนบ่มีเคยเห็นเห็นแต่โง่น้อยๆโง่โง่บ้านเฮาแล้วเขาฮ้องโง่บ่บ่
มันท่วมโหก็ได้พี่น้อง โงกี้
ฮะ
โงกี้
เอาเออนั่นนั่นติ
อืม
อันนี้เป็นโง่ลีดนะพี่น้องโง่อันโง่หนม
เขาเอิ้นงูนมอันนี้คันงูเนื้อก็สิแบบหนึ่งนี่เด้
โง่โน่พะโล้งเนาะโง่โน่พะโล้ง
มันสิมีค่อยอ้วน
มันสีตัวยาวๆเนาะแต่อันนี้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยทั้งสูงทั้งตุ้ยทั้งโลงเป็นแต่ว่ามันเตะนี่สลบอีสามมือ
เนื้อนะ
<laughs> หนมก็บักใหญ่ๆพี่น้อง
แต่ว่าตอนนี้เรายังรีวิวเขาเบิ่งไม่ได้เพราะว่ามันเสียงรบกวนพี่น้องเนาะ
อีกอย่างก็เวลาเอ็ดงานเขาก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไม่ได้ เพราะว่าเฮาเอ็ดก็มันเร่งกับเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้ไปไล่เลยพี่น้องดอก เว้าสู้พี่น้องผังเนาะ มาเอ็ดงานเปอร์ ค่ะไม่ได้เอ็ดงานอยู่กรุงเทพพี่น้องค่ะอยู่บ้านนอก มีฮอดกรุงเทพเนาะ เนาะ
สิไปน้ำโยไปภูผานะ
ป้าดไปตันแดดกันเนาะ
เบิ่งระยะพี่น้อง นี่เบิ่งโง่ซะก่อนพี่น้องนี่ก็โง่ อันนี้สิเป็นโง่สาวพี่น้องยัง ยังมีทันได้อัน สมยังไม่ทันพี่เลยดอก
ไม่ได้แต่ว่าไปอยู่ฮ่องกงนะคือว่าเชียงปีเงียบตลอด
ผู้พี่น้องป้ายไกลเลยเพื่อจะไป
ยางเบิ่ง มันต้องไปเพื่อไป
แม่น้องวายุเพิ่นว่ามีไปน้ำซ้ำอันนี้เปลี่ยนใจมันไกลก็ดอ
แดด ทั้งแดดทั้งร้อน
สงสัยผลพอน้องวายุสิไปเบิ่งผู้เดียวนะเพราะว่าเขาได้เชื่อไว้เลยเนาะ
ถ้ากินอยู่ห้อง
ได้เชื่อไว้แล้วก็ต้องไปยามเลยเนาะ
เดี๋ยวถ้ากินอยู่ห้องพี่น้อง
เว้านำเป็นตะมานเลยเนาะพี่น้อง <laughs> สิมานปานบ่
ถ้ามีไปมันฮ้อน
เฝ้าไปเฝ้ามามันสวย
พอน้องวายุเพิ่นจะไปยามผลงานเพิ่นพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สงสัยว่า
สิไป เบิ่งผลงาน ผลงานที่เจอเมื่อวานนี้เนาะ
โอ้มันไก่พี่น้องแม่น้องวายุขี้คร้านไป
เพราะว่า
ไก่มีปลาเหลือมันฮ้อนแดดช่วงนี้มันแดดแล้วพี่น้องทิ้งๆแล้วเนาะ
จะเป็นเลยเนาะ
ไปหาอาบน้ำดีกว่าพักผ่อนเดี๋ยวก็บ่ายโมงก็ลงงานแล้วพี่น้อง
เราก็เจอครั้งแรกจะสิมานมีมานเด้อมานให้ดีกว่าเนาะสิได้มาน ปิ้งมาย่างเนาะให้พี่น้องเบิ่ง
ก็
<laughs>
มีของได้กินแล้วนะพี่น้อง
ไปก่อนพี่น้องพาไปพามาพี่น้อง
ไปโหลดไปโหลดไปโหลด เดี๋ยวแม่น้องวายุสิรีวิวตามของงูให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
พูดแล้วพี่น้องไกลๆ
มองอยู่ มองอยู่มองอ่ามองเอ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ มารีดนมงัวพี่น้องเอ้ยมีได้เอ็ดงานกรุงเทพดอก ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามช่องแม่น้องวายุด้วยพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องได้แต่ภูเขาพี่น้องเดี๋ยวไปทางใดก็มีแต่ภูเขา บรรยากาศเนาะฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนอหลี ตอนแรกแม่น้องวายุว่าจะไปนำอยู่แม่น้องวายุ คิดไปแล้วมันฮ้อน โมเขาก็มีได้ เดี๋ยวเขาอ่าไปท่ากินอยู่ห้อง เดี๋ยวแม่น้องอยู่สิพาพี่น้องมาเบิ่งอัน คอกงัวลีดเนาะพี่น้องเนาะ พูดพี่น้อง แม่น้องวายุอาไปท่ายใกล้ๆมันได้พอป่ะพี่น้องเพิ่นเปิดเพลง เนาะเพิ่นเปิดเพลงก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้อง เบิ่งซับนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวแม่น้องวายุสิอ่ารีวิวเพื่อเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามกันเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะอย่าพาวอ่า เลื่อนนี้เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศเนาะ ผู้พ่อน้องยุเพิ่นย่างไหวแท้ๆพี่น้อง ไก่เติบพี่น้องอยู่ผู้อยู่ตีนเขา เสื้อแขนยาวก็มีไม่ได้มีเสื้อ อยู่แบบบ้านนอกแล้วพี่น้องมันจะมีคิดฮอดบ้านเจ้าของ บรรยากาศคือบ้าน บรรยากาศบ้านๆได้จักจั่นได้นกได้หนูเสียงนกเสียงหนูฮ้อง อันนี้สิเป็นงูสาวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นงัวสาว ยังมีทันได้ผสมนะพี่น้อง อ่า มื้อหนึ่งเพิ่นสิรีดอยู่สองรอบพี่น้อง คือรอบเช้าเนาะรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายรอบค่ำๆพี่น้อง แต่ละโตขนมก็ประมาณว่าตอนเช้าก็ประมาณสิบโหลพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยบางโตที่มันคลอดใหม่น่ะนะ สิบปลายโหล คัน นมแบบเออมันเฮิงแล้วนะมันก็ประมาณ หกเจ็ดโหลอย่างเงี้ยพี่น้องมีค่อยหลาย แต่ค่ะเติร์เลอผู้เขาก็คลอดมื้อนั้นหลายพี่น้องระดับสิบห้าสาวโหลเนาะ นี่พี่น้องอันนั้นก็สิเป็นผางของเขาเจ้าเนาะ เป็นสิผามติดๆกันนะพี่น้องไม่ได้ห่างกันเนาะ เป็นฟาร์มโคนมเนาะ กะสิบ้านเดียวกันมาอยู่หลายพี่น้องได้แต่พี่น้องมาอยู่ มาอยู่เนาะเคอๆกันกับไม่เคอนั่นเลยพี่น้องกะสิไปมาหาสู่กันได้สบายอยู่ สงสัยเขาสิได้อยู่ถ้าพ่อน้องวายุเด้อพี่น้องเลี้ยวไปแล้วเพิ่นฮอดเลย ไหวหวายาง เฮ้ย บรรยากาศก็ฮ้อน อันนี้สิเป็นอ่า หมันสับปะหลังนะพี่น้องเขาเอามาบดแล้วค่ะให้งูกินนะพี่น้องเนาะ อันนี้มันสิแห้งแล้ว อาหารก็หลายอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งใกล้ๆ ผู้พี่น้องตั้งแต่ฝาหมูทั้งนั้นเลย หยุดหยุดหยุด ถ้าแม่นงูบ้านเฮานั้นซ้ำนี่ก็ว่าโล่งเลยเนาะพี่น้อง หาไม่ได้ได้งูโล่งป่านนี้ อันนี้ตั้งแต่งูบักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง แม่น้องวายุผู้ผู้เต้ผู้น้อยนี่พี่น้องเข้าไปนี่โอ้ย เลี้ยวหาเปิ้ก็มีเห็น มันบังหมดพี่น้อง เนาะได้แต่ผูแต่เขาพี่น้อง ได้แต่ผู้แต่เขา เพิ่นก็เพิ่นก็สิแยกพี่น้องงูน้อยงูหลีดงูซาวเนาะแยกกันไว้ สิเคาะไผเคาะมันนะพี่น้องเนาะ ผามโล่งก็โล่งพี่น้องผามน้อยก็น้อยอันก็แล้วแต่เนาะ เดี๋ยวนี่บ่ายๆนี่เราก็เริ่มงานใหม่เลยพี่น้อง เราเฮ็ดงานแต่เช้าแต่ตีสี่นะพี่น้องเนาะ ตีสี่เกือบตีห้าตีเออตีห้านะพี่น้องเนาะพอดีลุกมาก็ตีห้า เฮ็ดงานปีแล้วแล้วก็ประมาณสิบโมงนี่แหละพี่น้อง บ่ายโมงก็เริ่มใหม่ เฮ็ดใหม่เนาะ รีดคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย รีดสองเวลาเนาะ อยู่แบบนี้ก็ มันจังคือบ้านเฮาพี่น้องบ้านนอกบ้านนอก บรรยากาศ อยู่กรุงเทพกะ ช่วงนี้กะเนาะยังวุ่นวายอยู่นะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ไม่ได้ไปลาแล้วพี่น้องแม่น้องก็มาแม่น้องวายุก็มาเว้าสู่พี่น้องเนาะสู่ fc ผังเนาะว่าแม่น้องมาแม่น้องวายุมาทำงานปีเลอเนาะทำงานหยังเนาะกะตอบไปเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องวายุมารีดนมงัวพี่น้อง พี่น้อง รีดนมหมูรีดแบบเหลือเนาะพี่น้องเนาะบางคนเขาสิมีรู้จักเนาะพี่น้องเนาะ นี่แม่นรีดมือพี่น้องมีรีดเสื้อเคิงพี่น้อง แต่แม่มาแรกๆแม่น้องวายุกะ มีกล้ารีดพี่น้องเอ้ยยามมันเตะ บัดเดี๋ยวนี้ก็สินแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามช่องแม่น้องวายุด้วยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เป็นกำลังใจให้กันดดๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าพาเลือดหนีเด้อ เว้าเปิ้ผิดไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เนาะ เว้ามีค่อยเก่งก็ขอโทษขออภัย บรรยากาศฮ้อนเดี๋ยวเขาก็สิเข้าห้องแล้วพี่น้องไปอาบน้ำและพักผ่อนเนาะบ่ายโมงเขาก็ทำงานต่อพี่น้อง ก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาถามได้ ไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้พี่น้องถ้ารุ่นนำพอน้องวายุเด้อว่าเพิ่นสิได้เปิ้มา พอกันคลิปหน้าไปแล้วพี่น้องสบายดี